ดวงชะตาลัคนาสิงห์ประจำเดือนกันยายน การงานในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จะมีงานเข้ามาใหม่ มีงานใหม่ๆเข้ามาให้ทำ หรือเป็นงานเสริมที่สามารถสร้างกำไรได้ดีกว่างานหลักอีก ดังนั้นฐานดวงของแต่ละท่านไม่ว่าจะอยู่จุดไหน สร้างบุญบารมีมาแค่ไหน เดือนนี้เป็นต้นไปจะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงของเรื่องการงาน การเงินและความรัก จะมีงานเข้ามาทำ และมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น สำหรับบางท่านที่กำลังจะเริ่มลงทุน ก็จะเป็นการลงทุนที่เห็นผลในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้า หรือทำงานประจำก็จะมีเกณฑ์มีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นเหมือนกัน ลัคนาสิงห์การงานในเดือนนี้จะเด่นมาก จะมีคนรอบข้างอิจฉาริษยา หรือจะเป็นคู่แข่งในสายธุรกิจเดียวกันก็ได้ และลัคนาสิงห์ที่เคยโดนคนหักหลัง คดโกง ทำบุญคนไม่ขึ้น หรือเจอคนใส่ร้ายป้ายสี หรือคนอิจฉาริษยา ถ้ามีปัญหานี้เข้ามาแล้ว และจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ จะแก้ไขปัญหาได้ หรือมีคนเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น เดือนนี้จะผ่านพ้นไปได้ สำหรับท่านใดยังไม่เจอปัญหา ก็ให้ระวังด้วย แต่ก็ไม่ต้องกังวล เพราะยังไงก็มีคนคอยช่วยเหลือดูแลลัคนาสิงห์แบบไม่ห่างเลยครับ การเงินในเดือนนี้จะมีเงินเข้ามาหลายทาง ได้ทั้งงานหลักและงานเสริม จะมีโอกาสได้ลงทุนเปิดธุรกิจใหม่ หรือลงทุนเปิดร้านใหม่ หรืออาจจะมีโครงการต่อยอดเงิน ก็จะสำเร็จในเดือนนี้ จะได้เดินทางไปเจรจาเรื่องเงิน จะได้เดินทางไกลไปกับคู่ครอง หรือคนที่เราไว้ใจ ไปต่างจังหวัด จะได้ไปพูดคุยติดต่อธุรกิจ หรือเรื่องเงินเงินทองทองกับคนข่าวท้วม หรือจะได้รับคำแนะนำคำพูดดีๆ ชี้นำไปในทางที่ดี เพิ่มโอกาสในการหารายได้เพิ่มขึ้น รวมถึงได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ทั้งคู่ครองของลัคนาสิงห์ หรือคนในครอบครัว ก็จะยินดีกับความสำเร็จของลัคนาสิงห์ในครั้งนี้ แต่ต้องระวังเรื่องของคำพูด หรือติดต่อสื่อสารในการหารายได้ตรงนี้ด้วย อาจจะมีการติดขัดบ้างของคำพูด หรือจะมีปัญหาเกี่ยวกับคำพูด เกี่ยวกับเรื่องเงิน จริงๆในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาพร้อมกับความยินดี ช่วยเหลือสนับสนุนไปในทางที่ดี แต่ก็จะมีคนที่อิจฉา คอยจะพูดแต่เรื่องไม่ดีให้กับลัคนาสิงห์ ถ้ามีโอกาสอยากให้ไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือผ้าไตรให้กับเจ้ากรรมนายเวร และเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบมนุษย์ จะได้ผ่านเรื่องราวตรงนี้ไปได้ง่ายขึ้น เรื่องความรักสำหรับคนมีคู่ ในความรักเดือนนี้มีความรักที่ดีเข้าอกเข้าใจกัน จะมีเวลาให้กันมากขึ้น เพียงแต่ให้ระวังเรื่องของคำพูด อาจจะมีคำพูดที่ไม่ดีเข้ามา หรือคู่ครองของเรารวมถึงลัคนาสิงห์ด้วย ได้ไปบนบานหรือติดสินบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ ถ้าท่านใดสำเร็จแล้วแล้วยังไม่ไปแก้ไข ก็ต้องรีบไปแก้ไข หรือท่านใดกำลังคุยกันว่าจะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับคู่ครองที่ไหน สิ่งศักดิ์สิทธิ์รออวยพรและให้พรความสำเร็จอยู่ เมื่อสำเร็จแล้วอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะครับ สำหรับคนโสด ในเดือนนี้ถ้าใครยังไม่มีคู่ครอง ให้เดินเข้าไปมูขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเดือนนี้จะเกิดปาฏิหาริย์ให้เจอคู่ของท่าน รวมถึงสำหรับคนที่คุยกันมาก่อนหน้านี้ ก็จะมีการเปิดตัวในเดือนนี้ได้เหมือนกัน ระวังอย่าลืมไปแก้บนก็พอ สำหรับท่านใดขอพรสำเร็จแล้ว สุขภาพในเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ การปวดหัวไมเกรน ส่วนสำหรับโรคประจำตัวก็ดูแลรักษาสุขภาพกินยาให้ตรงเวลาครับ ไพ่ต้องการเตือนอะไรบ้าง ในเดือนนี้สิ่งที่ต้องระวังจะมีเรื่องให้กลุ้มใจ คิดมาก วิตกกังวล เกี่ยวกับการเดินทางของคนไกล หรือจะเป็นญาติฝั่งเรา หรือคู่ครองของเราเดินทางมา เรื่องบางเรื่องยังไม่เกิดก็อย่าไปคิดเยอะ จะทำให้เราเป็นทุกข์ ในเดือนนี้จะมีแผนเดินทางไปกับคู่ครอง หรือคนในครอบครัว เดินทางไปต่างจังหวัด เป็นการเดินทาง หรือไปท่องเที่ยว หรือเดินทางไปเกี่ยวกับธุรกิจ จะเป็นการเดินทางที่ปลอดภัย และเป็นการเดินทางที่มีความสำเร็จ หรือจะเป็นการเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งใจไว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รอการมากราบไหว้ของลัคนาสิงห์อยู่เหมือนกัน นอกนั้นก็อยากแนะนำให้ลัคนาสิงห์เริ่มการสวดมนต์ทุกวัน และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หลังจากนี้ชีวิตลัคนาสิงห์จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น จะผ่านปัญหาอุปสรรค เรื่องที่ทำให้ปวดหัวไปได้ สำหรับท่านใดสวดมนต์อยู่ แล้วก็ขอให้ทำต่อไป แล้วก็ขอบอกไว้อย่างว่า แรงบุญแรงกรรมแต่ละท่านไม่เท่ากัน บางท่านก็ได้มาไม่เท่ากันเหมือนกัน ดังนั้นอยากให้เร่งการทำบุญ สะสมบุญไว้ให้มากที่สุด ก็ขอบารมีพ่อปู่พระประแดงอวยพร ให้ลัคนาสิงห์ทุกท่านโชคดี ประสบความสำเร็จครับ